ไปดูกิจกรรมกันในพื้นที่กันบ้างครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนำชมรม To Be Number One โรงเรียนอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อเพาะกล้าทำความดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อเพาะกล้าทำความดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงแขกเกี่ยวข้าวครับ จัดที่แปลงนาสาธิตชมรม To Be Number One บ้านห้วยบงตำบลป่าเสาอำเภอเมือง โดยนายนพฤทธิ์สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำเกี่ยวข้าวเป็นปฐมฤกษ์หลังปลูกข้าวไปเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ
ครับแน่นอนครับว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน พร้อมทั้งกันนี้เป็นการสืบทอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ โดยจะนำข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้ว ไปผ่านกระบวนการนวดสีโดยโรงสีข้าวของชุมชน และนำข้าวที่สีได้จำหน่ายเพื่อนำรายได้ไปใช้ในกิจกรรมของ To Be Number One จังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไปนี่ก็